พามาแกะดูภายในเพื่อการศึกษานะครับ ของแอมวินเทจรุ่นใหญ่ตัวท็อปนะฮะ SANSUI AU-X901 นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าภายในสวยๆขนาดไหนนะครับ ครับมาแกะดูภายในนะครับ เครื่องเสียงวินเทจรุ่นท็อปตัวใหญ่ของ SANSUI อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้แกะดูเพื่อการศึกษานะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ ๆ เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ภายในนี่ยังสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับกำลังขับอยู่ที่ 130 วัตต์บวก130 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ สุดยอดมากนะฮะ260 วัตต์นะครับกำลังขับรวมนะครับ ตัวนี้ผลิตปี 1987 นะครับ อายุ 36 ปีแล้วเมืองนอกนี่เล่นกันเยอะมากนะครับฝรั่งเล่นกันเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เขาทำส่งออกนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากตลาดยุโรปนะครับ สวยๆเลยนะครับ เมืองนอกนี่เล่นกันแรงมากนะครับ ตัวหนึ่ง6-7 หมื่นบาทนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ บ้านเราก็หาได้ยากนะครับ รุ่นนี้ ผิวหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเปียโนนะครับ สวยเงาแวบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผิวเปียโนนะครับ สวยมากนะครับ ตัวใหญ่นะฮะ Frequency response นะครับ 20 Hz ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ Harmonic distortion 0.005%เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้หนัก 18.1 กิโลนะครับ เล่นหัวเข็มได้ทั้ง MM และ MC นะครับ เห็นไหมภายในสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะภาคขยายต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ 10,000 ไมโคร 80 โวลต์นี่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ หม้อแปลง Tantalloid Super Tantalloid นะครับ ของ SANSUI เขาขนาดใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านข้างนะครับภาคขยายนะครับ ตัวไดนะครับก็จะใช้เบอร์ C 3298 กับ A 1366 ของโตชิบ้านะครับ ไดนี่ไดนะครับ ไดฝั่งละ 4 เลยนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใช้คอนเดนเซอร์เกรด audio ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ C ก็แบบชนิดฟิล์มก็มีนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆ นี่ฮะโอ้ยวงจรเขาออกแบบมาสวยมาก ตัวนี้นี่สภาพเดิมๆนะครับผมแค่ทำการย้ำปริ้นเท่านั้นเองนะครับ เครื่องยังใช้งานได้ดีอยู่ ชุดนี้ก็จะเป็นแผงชุด pre phono นะครับ เล่นได้ทั้ง MM และ MC นะครับ สวยมากนะครับข้างล่างนะครับ ให้ดูนะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ เรียงกันเป็นตับเลยนะครับ Sanken นะครับ 2SA 1386 แล้วก็ 2SC 3519 นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุด regulate ไฟเลี้ยงภาค pre ต่างๆครับบวกลบ 31 โวลต์นะครับบวกลบ 31 โวลต์ภาค pre นะ ภาค power นะครับ ก็จะกินไฟบวกลบอยู่ที่ 32 โวลต์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ากำลังขับสูงมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นชุดภาค pre นะครับ ภาค pre ต่างๆ volume ของเขาทนมากนะครับ ไม่มีข้อค่าข้อแคกเลยนะฮะ ฝรั่งเขาใช้ของ ทนทานดีนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยมีฝุ่นหรืออะไรเข้าไปนะครับเขาปิดเขาออกแบบดีนะ ผมไม่ต้องฉีดน้ำยาเลยนะครับ ไม่มีโคค่าคอกแคกเลยนะครับ แล้วก็ volume ใหญ่ตัวใหญ่เห็นไหม volume main หลักอยู่ข้างในนะตัวสีน้ำเงินนะฮะ นะครับ เป็น volume เกรด audio เลยนะฮะตัวใหญ่นะครับ ก็อย่างดีเลยก็ไม่มีโคค่าคอกแคกเหมือนกันนะครับนี่ฮะต่างๆนะครับเขาเดินสายสัญญาณต่างๆ สวยมากๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่มีทั้ง jack นะครับ balance นะครับต่างๆนะครับ นี่ขั้วลำโพงก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วรุ่นนี้ไฟสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ปรับเล่นไฟได้ทั่วโลกนะครับนี่ฮะมาดูเลยนะครับ สวยๆภายในนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครอยาก เล่นนะครับ ของดีๆแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ทดสอบนะครับ เอาไว้ด้านล่างคลิปนะฮะเอาไว้ด้านล่างนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับนี่ฮะเอามาให้ดูนะครับ ว่าภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม